เมื่อกี้ฉันพูดว่าฉันไม่ได้รัก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าฉันกำลังโกหกเธอ หรือว่าโกหกตัวเองอยู่ ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นนะ ทั้งๆที่ตอนกอด ตอนจูบ ฉันก็รู้สึกมากขนาดนั้น ทำไมฉันยังต้องผลักไสเธอออกไปอีกอะ คือ ฉันแค่กลัว กลัวว่าจะรัก กลัวว่า กลัวว่าฉันจะพลาด กลัวว่าฉันจะเสียเธอไปแบบที่เคยเป็นมาก่อน นี่เขมจิรา เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งเวลาที่เธอบอกรักฉันเนี่ย มันทำให้ฉันอยากจะเชื่อ แล้วก็อยากที่จะรักเธอกลับ แต่ฉันก็ไม่กล้า คือฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอแค่หลงฉัน แค่ติดใจฉัน หรือแค่ทำตามสัญญาเล็กๆที่เราเคยตกลงกันเอาไว้ แต่เด็กบ้านั่น ขยันทำให้ฉันใจอ่อนลงไปทุกวัน ฉันไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่คำพูดที่ผ่านไปอีกแล้ว ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากเสียเธอไปจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ ฉันเองก็ยังไม่กล้าพอ ที่จะบอกว่า ฉันก็รักเธอเหมือนกัน ขอเวลาหน่อยนะ ขอเวลาให้ฉันอีกแค่นิดเดียว ฉันจะกล้าพอ ที่จะรักเธออย่างที่เธอสมควรได้รับมัน อย่าทิ้งฉันไปก่อนนะ เขมจิรา